ฝีมือชั้นเชิงแพรวพราวประสบการณ์เยอะ ไหวครูเสร็จสับเรียบร้อย สุทนสุพรรณครับ ใครไปเที่ยวแถว นครไทยแถวเอาคนป่วยไปส่งจิตเวชก่อนถึง1 กิโลครับร้านอาหารป่าอยู่ซ้ายมือหน้าวัดปากยางนะครับฝั่งตรงข้ามวัดปากยางแวะทานอาหารป่าของทางด้านสุทนได้ ถือว่าเป็นเชฟฝีมือดีท่านหนึ่งครับของทรัพย์ไพวันสุทนสุพรรณคุณมาทองคนทางด้านฝ่ายแดงส่วนน้ำเงินคุณแมนน้องบูมการเกษตรจากจังหวัดตาก ก็รายการวันดีๆครับวันพรุ่งนี้รอบบ่าย 4 โมงเย็นที่อุตรดิตถ์ ที่ ของเอโคดอนครับส่วนรอบค่ำเป็นทางด้านของฟุตบอลลีส่วนวันที่ 30 รอบ 2 ทุ่มที่ เทศบาลหัวรอและรอบ 4 โมงเย็นที่อุตรดิตถ์วัดสุขวังยุ ขวาเจาะ ใบหยก ไม่สนเลยครับใบหยกไม่สนครับ ชื่อชั้นกระดูกมวยอยู่ทางด้านของนนทชัยก็จริงครับแต่ใบหยกได้ใหญ่ได้ใหญ่ แค่ รวบจับใน มาด้วยความพยายามของกำนันพยุงผู้พันครับเดินสายดูมวยที่อุตรดิตถ์ ไปสอบไปค้นไปหามาจนได้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆไปใจเย็นใจเย็น
ขวาพี่สับต่อยหมัด เจาะมาโอ้โห โดนเยอะเลยครับโดนเยอะครับไอ้แพ็ค เสียบ นนทชัย โอ้โหดูครับใบหยกใบหยกใบหยก ใบหยกโอ้โหเขาใหญ่ครับใบหยก ขวาเจาะ รวบจับใน ล็อกนนทชัย เสียบ
อย่ารีบ อย่ารีบอย่ารีบ
เริ่มจะตีได้ครับของนนทชัยอ้าวยังไงครับ
อย่ารีบ
โอ้โหลูกนี้แตกครับ
มึงใจเย็น
ต้องให้หมอดูหรือเปล่าครับหรือว่าไง
อย่าเล่นอย่าเล่นมึงจะ
ต้องให้หมอดูครับที่เล่นดูไม่ได้ครับต้องให้หมอดู หรือว่าแมงเข้าตา
ใจเย็นๆมึงเล่นทำไม
อ้าวแมงเข้าตา แมงเข้าตาครับแมงเข้าตา แก้ไขครับแก้ไขแมงเข้าตาครับไม่ได้แตกครับแมงเข้าตา
ค่อยๆไปอย่าไปเล่นอย่าไปเล่ามวยอ่ะโอ้
เดินเข้ามา
ค่อยๆไป
ขวาเจาะ
ใจเย็นค่อยๆไปบอกให้ค่อยๆไป
โอ้โห ก็เรียกว่าแดงนี่ชื่อชั้นกระดูกมวยดีกว่าก็จริงครับแต่เสียเปรียบรูปร่างของใบหยกน้องปูการเกษตรน้ำเงิน ขวาเดียวนนทชัยแข้งขวานนทชัยขวา ว่าพลังความเสียง ดอกต่อดอกตอนนั้นเขาจับได้ โอ้โห เอาละครับจบยกที่หนึ่ง มาวันนี้คุณแม่มาเองครับของเจ้านนทชัย แม่ของรังน้ำเข็งแล้วก็นนทชัยตัวน้องนะครับ
เล่นทำไมเล่าสามศอกอย่างที เล่นคมไปดิ
ครับ สำหรับผู้สนับสนุนวันนี้ก็ พระอาจารย์ของเรา พระน้อยโชติโย ท่านมาหรือเปล่าครับ ก็ถ้ามานมัสการนะครับวันนี้ ท่านเป็น พระนักพัฒนา ลูกศิษย์ลูกหาที่ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นโดยเฉพาะท่านกำนันพยุงนี่ เป็นศิษย์เอกเลย เอ๊ะพระวันเกิดเขาเรียกอะไรนะวันเกิดท่าน กำนันพยุงก็เอามวยไปจัดให้ แล้วก็ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นก็ ไปร่วมกันสนับสนุนรายการ ก็วันนี้ท่านก็ช่วยมาสองท่านก็ท่านเป็นพระนักพัฒนา ครับก็มีท่านอดีตกำนันนเรศ มีเกต 5,000 ก็
อย่าเร่งนะ
ท่านกำนันนเรศก็ช่วยทุกรายการ วันนี้ก็ พอจะมีแล้วคืนสู่สังคมท่านกำนันนเรศ แล้วก็ขอขอบคุณนะที่เจรจาต่อ อะไรที่ว่าแน่ๆอะไรที่ว่ากินแง่ๆวันนี้ท่านกำนันบอกไม่แง่อย่างที่คิด ไม่หนีนะครับนนทชัยสองทัพไพวัน ขวาเจาะใบหยกใบหยกใบหยกนนทชัย ว่ายกแรกเปิดเกมมาเป็นจังหวะมาเป็น ทาง ฟาดหลวงฟาดงาใส่เต็มที่เลยครับของ ทางด้านฝ่ายน้ำเงิน ใบหยกเอานนทชัยที่ เดินขยับเอาขวายาวๆใบหยกใบหยก ใบหยกใบหยกตีมา อย่าเข้ามาใกล้ๆนนทชัยสองทัพไพวันซ้ายเจาะขาหน้าขวายาวๆใบหยกเจาะขาตีมา เอาเริ่มจะตีกันเชียงเข้าครับทางด้านใบหยกเริ่มจะตีกันเชียงเข้า ขวาแข้งนนทชัย เอาละขวาทีนึงใบหยกทำการสับขวานนทชัยใบหยก เอาใบหยกขวาแข้งนนทชัย เสียบเสียบใบหยกรวบในจับขวาเสียบขวาเอารวบใน ล็อกจับ รวบจับในตีนนทชัย แข้งใบหยก ใบหยก โอ้สปีดออก ล้อตีเข้าขวาคืน เข้าตีลำตัวนนทชัยใบหยกใบหยกอย่าหมดนะใบหยกอย่าหมดนะใบหยก อย่าหมดนะครับนนทชัยในซ้อมตีเรื่อง ลวก ลวก แทง หมดยก เอาละพวกเรา เข้าตัวถูกให้ออกตัวมา กินสองข้างเหลือตังค์ซื้อกับข้าวพวกนี้ อย่าหวังรวยกับมวยครับเอาไปถูกละร้อยพอ เอาคู่ต่อไปครับ ทางด้านของกายสิทธิ์กับเพชรลำพอง แต่งตัวเสร็จขึ้นมานั่งเลยครับกายสิทธิ์กับเพชรลำพอง
ครับนักมวยคู่ต่อไปเตรียมตัวเลย ครับอดีตกำนันนเรศเกต 5,000 เสียตีเพชรกำไร 5,000 นี่ก็ผู้สนับสนุนหลักอีกท่านหนึ่ง สำหรับเสียตีเพชรกำไร เสียตีเพชรกำไรถ้ามาแล้ว confirm ด้วยคู่ที่16มาหรือยัง มาแล้วรายงานอาจารย์ธนูด้วย ครับท่านกำนันพยุงก็ต้องขอขอบคุณท่านอดีตกำนันนเรศ แล้วก็เสียตีเพชรกำไร วันนี้ทั้งสองท่านช่วยมา 5,000 ก็ถือว่า ช่วยกันส่งเสริมกัน วันนี้ท่านกำนันคนเดียวก็ ไปได้แต่ก็ ถ้าไม่มีแรงสนับสนุนเลยก็ อย่างที่ท่านพูดมาตอนต้น ถ้าขาดทุนน้อยก็ไปต่อถ้าขาดทุนมากก็ คิดดูก่อน อาจารย์ต่อเลย
ยกที่ เอาทางด้านของใบหยกใบหยก นนทชัยใบหยก ลง ใบหยก นนทชัย ใบหยกขึ้นขวาบนออก ไป ไป หักแข้ง ยกสองเริ่มออกมาเซฟได้ตลอด ถือว่าเป็นการเซฟนักมวย ขวาแข้งขวา นี่คือหลวงแรกครับขวาแข้งนนทชัย รวบจับล็อกเสียบ ลง แยก มาต้องเดินไม่ต้องหยุด อย่างว่านะ เอาแล้วไม่ได้มีจุดตอนนี้ว่า จอดนนทชัยไปยก นนทชัยไปยก ไปยกนนทชัยไปยก ยกที่สามขึ้น เดินมาไปยก ขวานนทชัยนนทชัยไปยก รวบจับใน นนทชัย หัก ล็อกไป ติดเชือก ยกน้องบูมการเกษตร ยกที่3ขึ้น ใกล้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  ไม้ ขยับเดิน แค่คนละดอก คนละทีมีเซ ทำงานเยอะเลยครับเหนื่อยเยอะเลยแล้ว คอยชาร์จอย่างเดียวจังหวะมันเสียไปแล้วด้วยครับทำงานคอยเบรกให้ด้วย วันนี้ต้อง ขอขอบคุณพี่น้องที่มาชมรายการแล้วก็ให้การสนับสนุนในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ก็สามารถสู้
ครับวันนี้ก็อย่างที่อาจารย์ว่าเกินคาด คนจัดก็มีกำลังใจ ครับขอขอบคุณเสี่ยอึ่งสวัสดีมงคล ก็เป็นอีกท่านหนึ่ง ผู้สนับสนุนหลักของเรา ช่วยมา 3,000 บาทปตท.สผ. S1 แล้วก็เสียเตือน ผู้ใหญ่แอลลาวินวันนี้ นั่งอยู่ด้านข้างบอกมาช่วยน้อง ช่วยมา500 บาท
ให้เดินเลยมวยเดินลุมเลยอ่ะ
ก็ ทางผู้จัดก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้
มวยเดินโอ้แล้วก็เตะใกล้ๆดิมวยเตะไกลอ่ะ
เสียกอ ลานกระเบือช่วยมาอีก 1,000 บาท เจ้าของเขียงหมูลานกระเบือ ก็ต้องขอขอบคุณ ไว้ณที่นี้
เตะขาไม่ก้มทำไมเตะตรงนี้เตะตรงนี้ดิเตะดิเตะดิ
เสียกอ เขียงหมูลานกระเบือมีโรงเชือด ใครจะสั่งหมูสั่งอะไรก็ ถ้าไม่รู้ติดต่อเสียกอไม่ได้ติดต่อกำนันอยู่นี่แหละ ถึงกัน ครับจะช่วยกันวันนี้ พยายามผลักดันไปให้ได้ อาจารย์ผมออกไปข้างนอกเมื่อกี้เราบอกว่าไม่มีฝน ดาวไม่มีสักดวงเลยอาจารย์ ผมว่ากำนันยงที่ถูกแล้วแต่ในโดม ไม่มีดาวเลยมีแต่เมฆมีลมด้วย แต่พยากรณ์บอกไม่มีใช่ไหมอาจารย์
เดินนะ
ก็อาจจะมีปรับปลาย
ต้องให้ได้บอกบ่อย
ยังไม่รับชมยกที่สี่ นนทชัย สอทรัพย์ไพวันบริษัทวันทองตี ใบหยกนนทชัยใบหยกนนทชัย ใบหยกนนทชัยใบหยกใบหยกนนทชัย รวบ ใบหยกใบหยกนนทชัย ยังไม่จบครับสถานการณ์ยังไม่จบ ขวายาวๆใบหยก ขวาแข้งใบหยก นนทชัย เดินเข้ามาใบหยกขยับ คนละดอก ขวา จอดเอาแข่งเจอแค่ มาใบหยกบอกจะไปไหนล่ะเพื่อนจะไปไหนล่ะเพื่อนมาที่เพื่อน มาใกล้ๆกันแล้วเตะกันดีๆลูกผู้ชายก็มันต้องใส่กันอย่างนี้แค่เทแค่ลงเอง โอ้โหเยอะ ยกดอกรอบนี้ลงที่ไปปลายแค่ ไปยกนนทชัยไปยก ทางข้างไปแล้วก็ถนอมนนทชัยคนละดอกอีกคนละที แค่ขวาคนละทีขวาได้ เดินลุก ขยับเข้ามาไปยก นนทชัยจบขวานนทชัยขวาลงมาของไปยก ลูกของดียังเกิดอะไรขึ้น โทษทีขวาลง ล็อก ลง ไอ้ อ้าว งานนอกอีก จบยกที่สี่ ครับประชาสัมพันธ์กำนันลุงเน้นย้ำ แฟนหมัดมวยทั้งหลายกินแล้วเก็บด้วย ก็เกรงใจสถานที่วันนี้ท่านนายกกฤษฎีสุขกิจเจริญ ให้ความอนุเคราะห์สถานที่ ขอความร่วมมือขยะ พยายามเก็บเป็นที่เป็นทาง ก็ประชาสัมพันธ์ฝากถึงแฟนหมัดแฟนมวยตำบลหนองกุลาของเรา วันนี้ทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน นำโดยท่านกำนันพยุงคู่กัน ได้มีโครงการปรับภูมิทัศน์สองข้างทาง ปลูกต้นไม้ให้สวยงามเพราะฉะนั้น สองข้างทางถ้าเป็นไปได้ ก็ ขอความร่วมมืออย่าทิ้งขยะข้างถนน เพื่อความสวยงามของตำบลเรา ก็ ที่ผ่านมาก็ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลก็ มอบแผ่นป้ายห้ามทิ้งขยะ ทั้ง 22 หมู่ ก็เราต้องขับเคลื่อนไปด้วยกันเพื่อตำบลเราสองข้างทางสวยงามก็ขอความร่วมมือด้วยวันนี้ ทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านของเรา วันนี้เป็นโครงการที่ พวกเราทำอยู่ ครับเชิญอาจารย์ต่อ ยกสุดท้าย โอ้โหเดินห่างกันเยอะเลยครับยกนี้ ใบหยกก็มั่นใจนะครับที่นนทชัยก็มั่นใจในการออกอาวุธที่ผ่านมา ถ้ายืนทรงแบบนี้ ต้องมีใครคิดผิดคนหนึ่งแล้วครับ ต้องมีแดงหรือเงินคิดผิดแน่ ขวานนทชัย ใกล้ๆเลย มาดูครับ ตีเล็กรองรัว ไม่เข้าแล้ว ไม่เข้าแล้วครับน้องบูมก็ทางด้านของน้องบูมการเสร็จหมดยกสุดท้าย เดี๋ยวรอผลการให้คะแนนครับ รับใบที่หนึ่ง รับใบที่สอง รับใบที่สามและรับใบสุดท้าย มาเป็นทางด้านของใบหยกน้องบูมเกษตร
ไปถ่ายด้วยไหม
ทางท่านกำนัน พยุงบอกสุทนขอโทษด้วยเพราะเขาแจ้งน้ำหนักมา28